มีหนึ่งเรื่องเล่าตำนานเล่าขาน
อืม
เวลาช้านานได้โปรดฟัง กระต่ายตัวน้อยก็มองดวงจันทร์ที่เดิมทุกวัน ไม่ห่างไกลสวยงาม พวกขำอะไรอ่ะ
เปล่าพ่อขำ YouTube ตลกอะดีบริษัทฮาอะไรไม่รู้เนี่ย
อ๋อ
ครับผมเอาละครับผมกลับมาแล้วนะครับสำหรับ Bloxfruit กับลูกชายใน EP ที่ 54 นะครับวันนี้เรามีนัดมาทำฮาคิสังเกต V2 กันจำได้หรือเปล่าหลังจากที่ EP ที่แล้วเราได้ทำดาบโยรุขาวกันไปแล้วนะครับและก็พูดไปตอนท้ายคลิปด้วยนะครับว่า EP นี้จะเป็นการทำฮาคิสังเกต V2 ซึ่งพี่ก็ใช้เวลาในการเก็บฮาคิสังเกตได้จนน่าจะครบแล้วแหละเดี๋ยวต้องไปเช็คอีกทีนึงว่าครบหรือเปล่านะครับซึ่งวิธีการเก็บของพี่ก็จะเป็นการอย่างนี้เลยอย่างที่เห็นเลยนะครับเป็นการใช้แรงงานลิงนะครับผมใช้เจ้าจ๋อในการช่วยเก็บนะครับโดยการลากเข้าไปในห้องแชงคูดนะจากนั้นก็พามันเข้ามุมไปต่อยเรานะครับซึ่งเราจะให้เจ้าลิงตัวนี้ต่อยเราไปเรื่อยๆนะแล้วก็คอยเปิดฮาคิหลบไปเรื่อยๆวิธีนี้ใครที่มีคอมเนี่ยจะง่ายมากเลยนะสามารถตั้งมาโครกดหลบไปได้เลยแล้วก็ไปนอนนะครับถือว่าเป็นวิธีเก็บฮาคิสังเกตที่ดีมากๆเลยนะสามารถเอาไปลองทำกันได้นะครับและถ้าเราหลบจนครบ 5,000 ครั้งเมื่อไหร่นะครับเราสามารถไปอัปเกรดฮาคิสังเกตเป็นฮาคิสังเกต V2 ได้ส่วนวิธีการนั้นเดี๋ยววันนี้จะให้น้องรีบอร์นเป็นคนพาทำเหมือนเดิมเลยนะครับแต่ว่าก่อนที่จะไปรับชมคลิปในวันนี้เนี่ยพี่มีเกมสนุกๆมาแนะนำอีกแล้วนะไปดูกันเลยครับและแล้ววันนี้เกม Life Makeover ก็ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะครับเย้ เกมนี้ก็เคยแนะนำน้องๆไปหลายครั้งแล้วนะครับว่าเป็นเกมจำลองสถานการณ์ที่สนุกมากโดยจุดเด่นของเกมนี้ก็คือความอิสระนะครับในการสร้างสรรค์ตัวละครปรับแต่งตัวละครรวมถึงออกแบบเสื้อผ้าแฟชั่น DIY ตามที่เราต้องการแบบไม่เหมือนใครไหนจะระบบสร้างบ้านและตกแต่งบ้านได้ตามใจชอบเรียกได้ว่ายืนแต่งได้ทั้งวันโดยไม่เบื่อเลยหรือจะเป็นการจำลองการใช้ชีวิตต่างๆกับเพื่อนในเกมจะพูดคุยหรือมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนทั่วโลกก็สามารถทำได้นะและตอนนี้เราก็สามารถดาวน์โหลดเกม Life Makeover ได้แล้วนะครับทั้ง Google Play แล้วก็ App Store เลยหรือจะกดลิงก์ที่ description ด้านล่างก็ได้นะและวันนี้พี่ก็มาขอแต่งตัวเป็นตัวละครในอนิเมะให้น้องๆดูกันอีกแล้วนะครับซึ่งตัวละครที่เลือกมาในวันนี้นะครับก็คือตัวละครเนจิเระจากเรื่อง My Hero Academia นั่นเองเพิ่งจบไปนะครับสำหรับซีซั่นล่าสุดวันนี้ก็จะมาแต่งเป็นเนจิเระให้ดูกันนะครับและอย่างที่บอกไปนะครับว่าเกมนี้เขามีเสื้อผ้าแฟชั่นเครื่องประดับให้เลือกเยอะมากๆเลยนะแถมยังเปลี่ยนสีได้อีกด้วยทรงผมก็มีเยอะนะครับจะปรับเฉดสีจะปรับเป็น two-tone อะไรได้หมดเลยหรือแม้แต่ปรับโครงหน้าปรับลักษณะจมูกปากตารูปร่างลักษณะร่างกายนี่ก็สามารถปรับได้นะครับและนี่ก็เป็นเนจิเระที่พี่ทำการตกแต่งเสร็จแล้วนะครับเป็นไงเหมือนเป๊ะใครที่อยากแต่งตัวละครแบบนี้นะครับก็มาลองกันได้เชื่อว่าทุกคนจะต้องชอบแน่ๆและอีกหนึ่งระบบที่น่าสนใจและพี่ชอบมากๆนะครับก็คือระบบบ้านและการตกแต่งบ้านวันนี้พี่ก็จะสวมบทบาทเป็นวิศวกรกับสถาปนิกในตัวเลยนะครับจะมาตกแต่งบ้านให้ทุกคนดูกันนะครับว่าเป็นยังไงโดยห้องที่จะแต่งวันนี้ก็เป็นห้องนอนนะครับซึ่งเกมนี้เราสามารถแต่งได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสีผนังสีเตียงผ้าปูที่นอนกระเบื้องหรือจะเพิ่มเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะครับเพื่อให้เป็นห้องนอนในฝันของเราเนี่ยก็ยังทำได้ ซึ่งเฟอร์นิเจอร์เขาก็มีให้เลือกเยอะมีหลายหมวดหมู่มากๆเลยนะ แต่งไปแต่งมาก็นานพอสมควรนะครับ เพลินมากๆ และสุดท้ายก็ได้ห้องนอนนี้มาครับ เป็นไงโคตรน่ารักอ่ะ นี่ก็เป็นห้องนอนในฝันนะครับ <laughs> นี่มีทั้งตู้ปลาทั้งเตียง เดี๋ยวขอเดินไปนอนก่อนละกัน ก็เป็นเกมที่สนุกแล้วก็เล่นเพลินมากๆนะครับ ตอนนี้ Life Makeover สามารถดาวน์โหลดได้แล้วทั้งใน Google Play แล้วก็ App Store เลย หรือถ้าใครไม่อยากไปค้นหาใน App Store หรือว่า Google Play เนี่ยสามารถกดที่ลิงก์ใน description ด้านล่างได้เลยนะครับ ดาวน์โหลดแล้วมาเจอกันในเกมเลยนะ เอาละกลับมาแล้วนะครับสำหรับ Blox Fruits กับลูกชายใน EP ที่
68
54 ครับ EP ที่ 54 แล้วนะครับ วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกรอบ น้องรีบอลก็มาในรูปแบบของตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับ สีเหลืองๆเขียวๆ วันนี้เราจะมาทำอะไรครับ
ทำโยรุขาวดำครับ
EP ที่แล้วทำไปแล้วครับลูก
งั้นทำฮาคิเรนโบว์ครับ
เอาละครับ วันนี้เราจะมาทำฮะไม่ใช่สิ ปกมันไม่ได้เขียนว่าฮาคิเรนโบว์ วันนี้เราจะมาทำฮาคิสังเกต V
3
2 โอ้ย วันนี้เราจะมาทำฮาคิสังเกต V2 กันนะครับ โอ้โหกว่าจะได้ แน่นอนว่าขั้นตอนที่สำคัญที่สุดคือการเก็บอะไรนะเขาเรียกเก็บอะไรนะลูก
เก็บฮาคิสังเกตฮะ
เก็บฮาคิสังเกตให้ครบ
5,000 ครับผม
5,000 ครั้งนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่เยอะมากนะครับผมเยอะมากเลยในลูกลองเล่าสมัยแบบลูกยังหนุ่มๆในที่ลูกออกตามล่าฆ่าหัวแล้วเก็บฮาคิสังเกตนะครับ
ก็คือแบบตอนนั้นก็แบบใครมาแบบปล่อยหมดนะครับก็แบบโหดเกินนะครับ
<laughs> พ่อถามว่าลูกเก็บฮาคิสังเกตยังไง
อ๋อก็ผมก็พีไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวมันก็ตัน
PVP ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็ตันเอง นี่ก็เป็นวิธีดั้งเดิมนะครับ ที่เขาเก็บฮาคิกัน แต่พี่อย่างที่เห็นกันต้นคลิปนะครับ ว่าพี่ใช้วิธีไหน สามารถเอาไปลองทำตามกันได้นะครับ กับการใช้แรงงานลิงนะครับ เก็บฮาคิสังเกตได้เลยนะ ตอนนี้ก็น่าจะครบแล้ว เดี๋ยวน้องรีบอลช่วยพาพ่อไปเช็คหน่อยครับว่าได้กี่ครั้งแหละ
ไปครับ
แล้วพ่อถึงก่อนไง
ถึงก่อนเหรอผมถึงก่อนผมถึงก่อนนี่ผมแตะ
นี่
ก่อนผมแตะก่อนผมแตะก่อน
ไม่พ่อแตะก่อน
มั่วผมแตะพื้นดินก่อน
นี่ไง EP ที่แล้วเราทำไอ้นี่กันไม่ใช่หรอ ดาบโยรุขาวฮึบโอ้โหเฟี้ยวจัด
นี่พ่อดวงผม
ครับ
พ่อดวงผมโคตรเท่นี่โยรุน้ำเงิน
เขียวนะได้ข่าว
<laughs> ขอโยรุหน่อยครับขอผลหน่อยพี่ขอรหัสหน่อยครับ
ถ้าน้องอยากได้น้องกด subscribe ช่องพี่ยัง
กดแล้วครับ
ช่องพี่ชื่ออะไร
RON B 999
มั่วแล้วช่องพี่ชื่อว่าช่องทางการเลี้ยงปลาดุกไปกดด้วยไปกดไลค์พี่ด้วย <laughs> ไปกดซับช่องทางการเลี้ยงปลาดุกพี่ด้วย
<laughs>
เฮ้ยงั้นเดี๋ยวพี่ขอเช็คกันนะน้องว่าพี่หลบไปเท่าไหร่ละไหนดูซิเฮ้ยบอกไม่ทันเอาใหม่ฮึบ เฮ้ย น้องพี่หลบไป 5,000 ครั้งแล้วน้อง
โอ้5,000 ล้านเลยเหรอพี่
5,000 ครั้ง เอาละครับเมื่อกี้เราเช็คไปแล้วเนาะว่าเราหลบไปถึง 5,000 ครั้งแล้วนะนั่นน่าจะผ่านเงื่อนไขแล้วใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
เงื่อนไขในการทำฮาคิสังเกต V2 เอาล่ะทีนี้พ่อต้องทำยังไงบ้าง
ทีนี้เราต้องไปโลก3ครับผม
เอ้าโลก3เราทำที่โลก3เหรอ
ครับ
ทำยากไหมทำยากไหม
ไม่ยากมากครับผมจะใช้เงิน5 ล้านนะครับต้องรวยหน่อย
5 ล้านเบลี
ครับ
โทษทีนะพ่อมี152 ล้าน
โหโทษทีนะผมมีอยู่5,000 ล้านอ่ะ
โกหกปะเนี่ยโกหกตกนรกนะ
โกหกตกสวรรค์
โอเคถ้าอย่างนั้นเราไปทำกันเลย
จ้า หัวปอกของน้องซอย
ไอหมอเนี่ยเหรอ
ครับ
ไอหมอเนี่ยนะที่จะสอนฮาคิ V2 ดูสภาพมันสิ
โอ้ต่อยไม่โดน
เฮ้ย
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 เฮ้ยมันก็ไม่โดนเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยหลบได้ทุกดอก
ทำไมไม่โดนอ่ะ
นั่นสิ
เฮ้ย
เฮ้ย
หลบได้ไง
ถ้าคุณเอาอาหารดีๆมาให้ฉัน ฉันสามารถสอนคุณได้โล้นจะกินอะไร
เขาอยากกินกล้วยแอปเปิลสับปะรดครับผมแล้วก็กินน้ำเปล่าคนขวดครับผมครับผมแล้วก็เอาไอติมด้วยครับขอแบบไอติมแบบแตงโมที่แบบมีเม็ดอะครับ
อ๋อที่มีเม็ดเป็นช็อกโกแลตชิพใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้เขาอยากกินเหรอ
เปล่าครับอันนี้ผมอยากกินเองครับ
เอ้า โอเคงั้นเราไปหากล้วยแอปเปิลมะละกอกล้วยส้มมาเลย
เราไปตรง ภูเขาตรงนั้นก่อนเลยครับเพราะว่าตรงนั้นจะเป็นจุดที่กล้วยเกิดครับ
จุดที่กล้วยเกิด
Okay.
ผมเคยเจอผลมังกรเกิดตรงเนี้ย
เฮ้ยจริงเหรอผลมังกล้วยหรือเปล่า
ฮะเดี๋ยวนะเดี๋ยวไม่ใช่กล้วยนี่แอปเปิ้ลโอ้โห
แอปเปิลแอปเปิลแอปเปิล
เก็บ
มะละกอมะละกอมะละกอ
แล้วจากนั้นเราก็ warp ไปที่เกาะปราสาทครับเพราะว่าเราจะไปเกาะพอร์ตทาวน์ครับผมเกาะแรก
Okay.
อ๋อก็คือเราต้องเก็บ3ผลเลย
ครับ
แอปเปิลมะละกอกล้วยส้ม
แอปเปิ้ลมะละกอสับปะรดกล้วยส้ม เราจะตรงไปครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายครับผม
เลี้ยวซ้าย
แล้วก็ไปขวาครับ
แล้วก็ไปขวา
Okay.
จากนั้นก็ทางตรงฮะ
ทางตรงเอ้ย
แล้วก็เดินตรงไปครับ
เอ้ยเดินตรงไป
จากนั้นก็เลี้ยวซ้ายครับ
เลี้ยวซ้าย
แล้วก็ตรงมาครับแล้วก็เดินมาครับเราจะเจอแบบสับปะรดออร์แกนิกอยู่ครับผม
เอ้ย <laughs> เดี๋ยวกลับหัวด้วยเลย <laughs>
<laughs>
ใครเอามาวางไว้แบบนี้เนี่ยเก็บไปเลยแล้วกันนี่อุ้ยสวยนะสับปะรดสวยนะดีไซน์ได้หรูหรามากผลนี้กินเข้าไปแล้วจะสามารถมองเห็นได้รอบตัว Hybrid Flight โอ้โห เท่ เท่ไหมเท่ไหมลูก
เท่ครับ
พอเท่ปะจะออกไปแต่ขอบฟ้า แต่เหมือนว่าโชคชะตาไม่เข้าใจ เมื่อไหร่จะถึงวะนิวบอลทำไมผลนี้มันบินช้าจังเลยอ่ะ <laughs> ช้าเกิน
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีลูกหมูอยู่3 ตัว
ลูกหมู
<laughs>
ไหนอะกล้วยอยู่ไหนเอ่ยกล้วย
รอเกิดก่อนครับ
อ๋อรอกล้วยเกิดเหรอ
ครับ
งั้นเรามายืนรอกล้วยเกิดกันละกัน
กล้วยกล้วยกล้วย ส้มส้มส้ม สับปะรดสับปะรดสับปะรด มะละกอมะละกอมะละกอ
เฮ้ยแอปเปิลมะละกอสับปะรดกล้วยส้ม
จำปีจำปา
เดี๋ยวเปิดเทอมนี้ลูกขึ้นป .4 ลูกจะต้องท่องสูตรคูณให้ได้ทุกแม่ตั้งแต่1ถึง12จำเป็นมากๆถ้าลูกท่องไม่ได้พ่อจะงดเล่นเกมทุกรูปแบบ
โอ้ผมจำได้ตั้งแต่ผมอยู่ม.3ผมอยู่ป.3 ได้3วันครับ
คือลูกจะบอกว่าตอนนี้ลูกสามารถจำได้หมดแล้ว
ครับแต่ตอนนี้ก็มีลืมบ้างนะเพราะว่าผมไม่ได้เรียนนาน
<laughs> ลืมบ้าง แต่ลูกรู้ไหมว่าการที่ลูกพูดอย่างเดียวเนี่ยแล้วจะทำให้คนเชื่อเนี่ยเป็นเรื่องยากมาก
งั้น2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5 10 2 6 18
เดี๋ยวพ่อจะให้แม่ยึดคอมลูกไปขาย
นะ
แม่สองยังผิดเลยอ่ะเอาไหม
2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5 10 2 6 12 2 7 14 2 8 16 2 9 18 2 10 20 2 11 22 2 12 24
ถือว่าใช้ได้แม่สี่ล่ะ
4 1 4 4 2 8 4 3 12 4 4 16 4 5 20 4 6 24 4 7 28 4 8 32 4 5 3 4 9 36 40เป็น40 41 44 42เป็น48
ถือว่าโอเคแม่แปดแล้วกัน
8 1 8 8 2 16 8 3 24 8 4 32 8 5 40 8 6 48 8 7 56 8 8 64 8 9 72 80 เป็น80 81 88 82เป็น96
แอบดูปะเนี่ย
ไม่นะฮะ
แม่ 12
ผมดูแบบ12 1 12 12 2 24 12 3 36 12 4 48 12 5 60 12 6 72 12 7 84 12 8 96 12 9 182 10เป็น120 12 11 132 12 12 144
แม่10
10 1 10 12 20 13 30 14 40อุ้ยกล้วยเกิดแล้ว
เฮ้ยกล้วยเกิดแล้วกล้วยเกิดแล้วปึ๊บปึ๊บหยิบขึ้นมา banana fruit โอเคตอนนี้พ่อก็ได้กล้วยแอปเปิลมะละกอกล้วยส้มครบแล้วทำไงต่อ
เราก็ไปที่เกาะเต่าครับวาร์ปไปเลย แล้วก็เดินมาคุยกับกระต่ายครับผม
สวัสดีกระต่ายขอบคุณมากตอนนี้โปรดเอาชนะผู้นำของพวกเขาอยู่จากด้านหลังค้นหาและเอาชนะกัปตันอีเลฟเว่น
โอ้พ่อยังไม่ได้ตีกับตันอีเลฟเว่น
ไปดิก็ไปดิ
ไปแน่ ไม่รู้ว่ากัปตันอีเลฟเว่นเกิดหรือยังนะถ้าไม่ทำ
มีนะ
quest นี้ก็คือเราจะไม่สามารถทำฮาคิสังเกตV2ได้ครับเพราะฉะนั้นพ่อเสกออกมาเลย
บ้านั่งรอสิเศรษฐกิจมันไม่ดียุคลุงอ่ะยุคลุงอ่ะเพราะงั้นประหยัดก็ได้ประหยัดก็ดี
แต่ตอนนี้ช่วงเลือกตั้งนะฮะ
เลือกตั้งแล้วไงก็ลุงยังอยู่ โยลุขาว เดี๋ยวเล็งนานเล็งนานมากนี่ไง300กว่า damage
ฟิกเกอร์เยี่ยมกำหม่อม
เฮ้ย quest เสร็จแล้ว
สวยครับ
ฉันได้รับความพ่ายแพ้คุณอาจจะสามารถเอาชนะฉันได้แต่คุณไม่สามารถเอาชนะผู้ชายคนนั้นได้หรอกชายคนหนึ่งจะกลับมาแก้แค้นฉันแน่ๆ ใครวะลุงตู่โอเคลูกไป
กลับไปคุยกับกระต่ายยักษ์อีกรอบนึงครับ
โอเคได้ครับ เมืองนี้มีความปลอดภัยมากขึ้นแล้วข้าได้ยินว่าผู้นำของพวกเขาซ่อนสมบัติไว้ในเกาะแห่งนี้เจ้าจะเก็บมันไว้ก็ได้หากเจ้าสามารถหามันเจอดูมันท้าทายเราเว้ยริบอน
อืม
หาเจออยู่แล้วไอ้กระต่าย
เราเดินตรงไปเลยครับ
เดินตรงไปทำไมเดินอย่างนั้นท่าเดิน
นะครับเดี๋ยวผมจะเดินถอยหลังแบบไมเคิลแจ็คสันครับ
เออทางไหนทางไหน
ทางนี้ครับไปไหนครับผม
เอาลูกอยู่ไหนอะ
อยู่ข้างล่างครับ
เฮ้ยคนสุพรรณนี่ใช่ปะใช่คนสุพรรณปะ
แน่นอน
เฮ้ยทำไมเนอร์อะ
ทะลุประตูเข้าไปเลยครับ
ประตูไหนครับ
ประตูนี้ไง
โอ้ ดูเหมือนว่าคุณจะเจอแล้วนะทำได้ดีมาก
ก็คือพอเราหาสมบัติเสร็จแล้วเราก็จะกลับไปคุยกับกระต่ายอีกรอบนึงครับ
แล้วสมบัติที่ว่าคืออะไร
หมวกครับ
อ๋อนี่ไง Musketeer Hat เฮ้ยชื่อเหมือนวงดนตรีที่ร้องเพลงนิทานเลยอะเพลงนิทาน Musketeer เนี่ยที่ลูกชอบอะ
โอ้
เออ มีหนึ่งเรื่องเล่าตำนานเล่าขานเอาออกไงเนี่ยบอลพอออกไง
ทำลายประตูครับ
โอ้โห
พ่อมีดาบโยรุไม่ใช่เหรอ
เรื่องทำลายนี่พ่อถนัดเลยแค้นเนาะ อ้าว
<laughs>
<laughs> เออ ได้จานผลไม้มาแล้วครับลูก
กลับไปคุยกับขอทานครับ
อ๋อก็คือเอาผลไม้ไปเสิร์ฟขอทาน
ครับเราเก็บมาแค่3ผลแต่มันเอามาให้กี่ผลเนี่ย
หิวเลยอ่ะ ก็มันแบบตกแต่งจานเนี่ยเดี๋ยวมีอะโวคาโดเนี่ยแล้วก็มีลิ้นจี่มีสตรอเบอรี่มีแอปเปิลสับปะรดเดี๋ยวนะ
กล้วยมะเขือเทศ
ไอ้ลูกตรงกลางนี้น่าจะเป็นกีวี สวัสดีครับขอทานเอาไปครับนี่กินเลย Delicious แปลว่า
อร่อย
โอเคแล้วเราต้องจ่ายเงินอีก5ล้านเพื่อเรียนรู้ฮาคิ V2 เรียนไปเลยสิวะโอเค อันนี้พ่อได้หรือยังนี่
ได้แล้วครับ
แล้วเราจะทำยังไงกับชามผลไม้อันนี้
ก็เราสามารถขโมยกินได้ครับเพราะว่าเขาไม่กินละ
ขโมยกิน
หรือไม่คุณพ่อก็รีเซ็ตตัวพ่อลองเปิดฮาคิดูครับ
โอเคงั้นเราลงไปลองดูฮาคิกัน ไหนไหมพ่อใช้ฮาคิสังเกตดูลูกหน่อยสิเคน เอ้ยเดี๋ยวนะมันเห็นไอ้นี่หมดเลยอ่ะใช่ปะ
ครับ
เห็นหมัดเห็นผลเห็นดาบเห็นปืนแล้วเห็นอะไรอีก
เวลครับ
อ๋อเห็นเลเวลด้วย 2,450 โว้
เห็นเลือด
เออเห็นเลือด
เห็น energy
Energy
เห็นเมนู
เมนูอะไรอ่ะ โอเคครับแล้วตอนนี้เราก็ทำฮาคิสังเกต V2 เสร็จแล้วเย้
เย้ สู
ตอน้ เอ้ยซูโรนัลโดหรือไงโอเคตอนนี้เราก็มีความสามารถในการมองเห็นเลเวลเห็นไอเทมเห็นเลือดเห็น mana เห็น energy เห็นทุกอย่างนะครับการล่าค่าหัวหลังจากนี้กำลังจะเริ่มต้นขึ้นพ่อถึงว่าไงว่าทำไมบางคนมันรู้ว่าพ่อเลือดน้อยแล้วมันก็วิ่งเข้ามาแบบว่าใส่เดียวอ่ะนึกออกปะ
ครับ
เป็นเพราะว่าฮาคิ V2 มันสามารถมองเห็นได้เยอะขนาดนี้นี่เองมันเลยทำให้เราเนี่ยเสียเปรียบเขาไงลูกถ้าเราไม่มี V2 อย่างเงี้ยมันก็แย่เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
สำหรับใครที่ยังไม่มีฮาคิสังเกต V2 แบบนี้นะครับ ก็ค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆนะ แนะนำว่าให้ไปหลบลิงทิ้งไว้นะครับ เหมือนที่พี่ทำตอนต้นคลิปนะครับผมก็ช่วยได้เยอะมาก ส่วนน้องรีบอร์นี่เห็นบอกว่าเก็บเองเลยใช่ไหมลูก ไม่มีการแบบปล่อยลิงใช่ไหม
ไม่ครับ
เอาไว้ถ้าใครชอบแบบไหนสะดวกแบบไหนก็ไปเก็บฮาคิสังเกตกันได้นะครับผม เป็น skill ที่ทำให้ค่อนข้างได้เปรียบนะ ถ้าไม่มีนี่คืออาจจะเสียเปรียบคนที่เขามีได้นะครับ
ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมดื่มน้ำด้วยนะครับ
เดี๋ยวนะ ดื่มน้ำ แล้วก็เดี๋ยวพี่กับลูกชายนะครับ จะมีการ stream ในช่อง YouTube นี่แหละ อย่าลืมไปดูกันได้นะครับผมฝากไว้ด้วยสำหรับ Bloxfruit กับลูกชายนะ รวมถึง map All Star Tower Defense นะครับ ที่หลายๆคนชวนเล่น แล้วก็น้องรีบอลก็ชวนพี่เหมือนกัน เดี๋ยวเราจะไปเล่นกันนะครับ เร็วๆนี้ ใครที่อยากดูก็ลองคอมเมนต์ไว้นะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับการทำฮาคิสังเกต V2 ใน EP นี้ จริงๆแล้วคลิปนี้เตรียมตัวค่อนข้างนานมากเลยนะ เพราะว่าการเก็บฮาคิให้ครบ 5,000 ครั้งเนี่ยใช้เวลาหลายวันมากเลย แต่ถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะสำหรับความสามารถของฮาคิสังเกต V2 ซึ่งเดี๋ยวพี่จะเอาไปใช้ใน EP ต่อๆไปนะครับสำหรับการล่าค่าหัว และสำหรับคนที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะครับ อยากให้ช่วยกันโหวตว่าในการล่าค่าหัวเนี่ยพี่ควรจะใช้ผลอะไรดีนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็พยายามเรียนรู้ผลต่างๆ อยู่นะในการล่าค่าหัวในการ combo ที่คิดไว้ก็จะมีผลสายฟ้านะครับ ผลโมจิ ผล น้ำแข็ง ผลแสงนะครับ ที่พี่พอจะเล่นเป็นนะ แต่ก็ไม่ถือว่าเก่งนะครับ ต้องฝึกอีกเยอะเลย ใครที่มีผลที่คิดว่าน่าจะเหมาะกับพี่เนี่ย ก็ลองแนะนำกันมาได้นะครับสำหรับ EP นี้ก็ต้องขอขอบคุณมากๆที่รับชมกันจนจบนะครับ ส่วนเรื่องราวใน EP ต่อไปพี่ก็ยังไม่รู้เลยนะครับ ว่าอยากจะทำอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า ถ้าใครอยากดูอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เหมือนเดิมเลยนะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ช่วงนี้ก็ใกล้เปิดเทอมแล้วด้วยนะครับ ยังไงก็อย่านอนดึกกันนะ เอาล่ะครับ แล้วเจอกันใน EP หน้าอย่าลืมเป็นเด็กดีนะครับ ลูกว่าต่อไปเราไปล่าค่าหัวกันได้แล้วปะ
ได้แล้วครับ
ลูกว่าพ่อพร้อมที่จะล่าค่าหัวหรือยังครับ
พร้อมแล้วครับ
พ่อเก่งยังพ่อเก่งยัง
ยังครับ แต่ว่าพี่ล่าได้เพราะว่าผมแบกอะครับ
อ้าว